นับจากนี้อีกไม่ถึง 3 สัปดาห์นะครับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐจะเริ่มขึ้น 5 พฤศจิกายน แน่นอนว่าครั้งนี้คนหนึ่งเนี่ยเคยเป็นประธานาธิบดีมาแล้วก็คือโดนัลด์ทรัมป์อีกคนหนึ่งก็เพิ่งจะมาเปลี่ยนตัวเอาในช่วงท้ายๆเนี่ยนะครับเป็นผู้ท้าชิงจากเดโมแครตก็คือกามาลาแฮร์ริสคำถามก็คือคนไทยรู้จักผู้ท้าชิง2คนนี้มากน้อยขนาดไหนถ้าทรัมป์ขึ้นสถานการณ์ประเทศไทยกับสหรัฐอเมริกาเวทีในระดับโลกจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนถ้าแฮร์ริสขึ้นผู้นำคนนี้เขามีนิสัยใจคออย่างไรนะครับฉะนั้นวันนี้มาทำความรู้จัก2ผู้นำผ่านนโยบายที่เขาหาเสียงกับอดีตคนที่เคยทำงานเป็นทูตในสหรัฐอเมริกานะครับคุยกับท่านพิสารมานวพัฒน์ครับอดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำสหรัฐอเมริกาครับสวัสดีครับท่านทูตครับ
สวัสดี
เชิญท่านทูตมาเพื่อจะมารีวิวสักหน่อยครับว่าตกลงเรารู้จัก2ผู้ท้าชิงตำแหน่งนี้มากน้อยขนาดไหนนะเอาให้ท่านทูตอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ก่อนใครช่วงชิงใครกำลังนำอยู่ในขณะนี้ในช่วง 2-3 สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยครับ
เสียงคู่ขี้ตลอดนะครับ แล้วก็ ต้องติดตามวันต่อวัน มันมีความเพลี่ยงพล้ำที่เกิดขึ้นได้ ใน3 สัปดาห์ข้างหน้า วันนี้ ผมได้รับหัวข้อเรื่อง กลยุทธ์ ว่าทั้งสองคนในโค้งสุดท้ายเนี่ย มีอะไรที่กำลังใช้อยู่ สำหรับผมแล้วเนี่ย คล้ายกัน สรุปสั้นๆ4ข้อนะครับ กลยุทธ์แรกคือ มุ่งสรรพกำลังทั้งหมดนะครับในสมรภูมิรัฐที่เป็นสมรภูมิ Battleground State ซึ่งมี7รัฐเท่านั้นนะครับ อันที่2คือ มุ่งในสมรภูมิรัฐสมรภูมิ7รัฐเนี่ย คนที่ยัง ไม่ได้ตัดสินใจ ว่าจะเลือกใคร อันนี้เหมือนกันนะครับข้อที่3ที่เหมือนกันคือ ขยาย จุดแข็งของตัวเอง แล้วก็ขยายจุดด้อย ของคู่ปรับ อันที่4อันนี้เห็นได้ชัดจากแคมราแฮร์ริสล่าสุด คือข้ามแดน ไปสู่ฟากที่ สมาชิกของพรรค อยากจะเปลี่ยนใจ ของฝ่ายตรงข้ามให้เข้ามาเลือกตัวเองนะครับเพราะฉะนั้น4กลยุทธ์เนี่ยผมคิดว่าเกิดขึ้นอยู่ขนาดนี้และจะมีต่อไปจนถึง วันสุดท้ายในการเลือกตั้งขณะได้เริ่มการเลือกตั้งแล้วนะครับ แล้วก็มีหลายๆรัฐเนี่ย ไปลงคะแนนเสียงได้เมื่อวานนี้ที่รัฐจอร์เจียเนี่ย ปรากฏว่าคนที่ออกมาเนี่ย สูงที่สุดในประวัติการ
ครับ
ก่อนที่เคยมีมาเนี่ยเมื่อวานสูงที่สุด ซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้ถ้าเป็นช่วงปกติก็ต้องบอกว่าพรรคเดโมแครตยิ้มนะครับ เพราะว่าคนออกมาก่อนการเลือกตั้งมากเนี่ยแสดงว่าเป็นคนที่จะออกมาเลือกผู้สมัครของพรรคเดโมแครตริพับลิกันเนี่ยเขาจะอยู่จนถึงวันเลือกตั้งเขาถึงจะออกนะครับ นั่นคือ ธรรมเนียม คือแต่ก่อนเนี่ยพรรคริพับลิกันเนี่ยเป็นพรรคพูดง่ายของ คนมีสตังค์นายจ้าง นักอุตสาหกรรม คนมีการศึกษา แต่โดนัลด์ทรัมป์ใน 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ได้เปลี่ยนพรรคริพับลิกันเนี่ย จากพรรคของ คนที่มีเงินเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเป็นพรรคที่เห็นใจเข้าไปโอบอุ้ม คนใช้แรงงาน คนตกงาน คนยากจนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ผมคิดว่า ผู้ชมทางบ้านควรจะทราบเอาไว้นะครับว่า อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่คนออกมาล่วงหน้าไม่ได้หมายความว่าจะเลือกพรรคเดโมแครต แบบที่เคยเป็นมา ส่วนใหญ่น่าจะใช่แต่ไม่ใช่ทั้งหมด คราวนี้ก่อนที่จะมาลงกลยุทธ์เนี่ยผมก็อยากเล่าเป็นภูมิหลัง เพราะว่าเราได้ยินบ่อยเวลาเราติดตามข่าวนะครับว่า คนชนะต้องได้คะแนนเสียงของรัฐที่เป็นคณะเลือกตั้งเนี่ย270 เสียงขึ้นไป 270 เสียงนี่มันมาจาก 538 538 เสียงมาจากไหน 538 เสียงเนี่ยมาจากแต่ละมลรัฐ คำนวณตามประชากร 50 มลรัฐเนี่ย ก็ได้ 535 บวกกับอีก 3 เสียงที่มาจาก District of Columbia ก็คือที่เป็นที่ตั้งของเมืองหลวง ก็เป็นครั้งเดียวนะครับ ทุกๆ 4 ปีเขาไม่มีสสของเขา เขาสามารถเลือกประธานาธิบดีได้แล้วเขามี 3 เสียง แล้วในบรรดา 50 รัฐทั้งหมดเนี่ยสำหรับคนที่ติดตามดูนะครับ ก็จะได้ยินเสียงว่าอันนี้เป็น blue state อันนี้เป็น red state รัฐสีแดงเนี่ยขอให้เราจำไว้นะครับว่าเป็นรัฐของ Republican รัฐของ Republican ยกตัวอย่างเท็กซัส มี คนที่ออกเสียงประธานาธิบดีเนี่ย 40 เสียง 40 เสียงเนี่ยแคมราแฮร์ริสไม่ต้องไปหาเสียงที่เท็กซัสนะครับ ไม่มีทางได้
เสียเวลาเปล่า
40 เสียงนี่นอนมาให้กับทรัมป์เหมือนกับทรัมป์ไม่ต้องไปหาเสียงที่แคลิฟอร์เนียหรือนิวยอร์ก แคลิฟอร์เนีย 54 เสียงเนี่ย นอนมาให้กับแคมราแฮร์ริสแน่นอน แต่เราจะเห็นว่ามีข่าวว่าทรัมป์ไปแคลิฟอร์เนีย เขาไม่ได้ไปหาเสียงนะ เขาไปพบคนที่จะบริจาคเงินรายใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นว่าเขาไปไหนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นการหาเสียง ทรัมป์แพ้แน่นอนที่นิวยอร์กที่ตัวเองมี บริษัทเป็นฐานที่มั่นที่ตั้งแต่เกิดมาอยู่แถวควีนส์เนี่ยนะ ไม่ต้องหาเสียงแพ้แน่นอนแต่ว่าเขาไปเจอผู้บริจาครายใหญ่เพราะไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะช่วย พอผมเห็นตัวเลข54เสียงของแคลิฟอร์เนียที่ทรัมป์ไม่ต้องไปนะผมบอกได้ทันทีว่ารัฐเนี้ย มีสสได้52คนคือหัก2คนที่เป็นสว และเมื่อผมรู้ว่ามี52คนเป็นสส ผมรู้ต่อเลยว่าประชากรที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย จะมีประมาณ26ล้านคนเพราะว่าประชากร 500,000 คน เลือกสสได้คนหนึ่งไวโอมิงซึ่งเป็นรัฐที่ประชากรน้อยที่สุด มีประมาณ 500,000 คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์เลือกประธานาธิบดีได้3เสียง ก็คือ ประชากรน้อยเท่าไหร่ก็ต้องมี1เสียงที่เป็นสส2เสียงเป็นสวแต่วันที่6มกราไม่ได้หมายความว่าสสสวไปเลือกนะเป็นแค่ตัวแทนของมลรัฐ เป็นพิธีกรรมทางการซึ่งเมื่อ4ปีแล้วเกิดเรื่องความวุ่นวาย ในสภาคองเกรสแต่ผลเลือกตั้งน่าจะทราบตั้งแต่เช้าวันที่6เขาเลือกวันที่5เราน่าจะทราบวันที่6หรือ7แต่ผมติดต่อกับพรรคพวกซึ่ง เป็นคนวงในของ Republican เขา พยากรณ์ไว้เลยว่า ครั้งนี้ความที่คู่คี่กันมากเนี่ย ผลอาจจะเลื่อน กว่าจะรู้เนี่ยเป็นสัปดาห์เพราะว่ามันจะมีการประท้วงขณะนี้ฝ่ายทรัมป์เตรียมเรื่องประท้วงไว้นะว่า รัฐนี้เมืองนี้เนี่ยมีคนมาลงทะเบียนปลอมเป็นเอกสารเท็จเพราะฉะนั้น จบครั้งนี้ก็เป็นที่แน่ชัดเหมือน4ปีที่แล้ว
บรรยากาศหลังเลือกตั้งนี่
จะเหมือนกัน
น่าจะไม่นิ่งเหมือนสมัยที่แข่งกับไบเดน
ถูกต้องครับจะเป็นแบบไบเดนคือทรัมป์เนี่ยมาด้วย คำขวัญนะครับ ถ้าเขาชนะ
ครับ
เลือกตั้ง
บริสุทธิ์โปร่งใส
บริสุทธิ์ยุติธรรม ถ้าเขาแพ้ เขาถูกโกง
จะเป็นแบบนี้แน่นอน
แน่นอน
อ่านนิสัยใจคอเขารับทราบแล้วท่านทูตได้ทบทวนกติกาแล้วก็สถานการณ์ล่าสุดก็ยังคู่ขี้สูสีในช่วง 2-3 สัปดาห์สุดท้ายสถานการณ์ยังพลิกได้นะ